ในวันนี้นะคะ เราก็เดินทางมายังจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เพื่อจะไปวัดศรัทธาธรรมกันนะคะ วัดศรัทธาธรรมนะคะ หรือวัดมอญ ตั้งอยู่ในตำบลบางจะเกร็ง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ สามารถนำรถนะคะเข้ามาจอดที่ด้านในได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะเดินทางไป ทำบุญนะคะ ธูปเทียนดอกไม้ค่ะ เรามาจุดธูปเทียนนะคะ ถวายดอกไม้ที่ศาลาพ่อฉ่ำแม่ปูรักรวมค่ะ สำหรับวัดศรัทธาธรรมนะคะ หรือวัดมอญ เป็นวัดที่มีพระอุโบสถเป็นจุดเด่นนะคะ สร้างโดยพระครูสมุทรวิสุทธิวงศ์ค่ะ อดีตเจ้าอาวาส สร้างเมื่อปีพศสองห้าสามห้านะคะ พระอุโบสถนะคะ ทำด้วยไม้สักทอง ผนังฝังมุกทั้งด้านในและด้านนอก มีลวดลายที่มีความละเอียดงดงามมากๆค่ะ ส่วนเครื่องบนช่อฟ้าใบระกา กลางหน้าบันทั้งสองด้าน จำหลักลายหงส์ภายใต้เศวตฉัตร อยู่บนพื้นลายกระหนกเปลว ด้านนอกมีเสาระเบียง ฝังมุกลายไทย ผนังฝังด้วยเปลือกหอยมุก เป็นลายเทพนมอันปราณีตงดงามค่ะ ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชหน้าตักกว้าง หกสิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งเป็นพระประธาน นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นพระเกจิชื่อดังต่างๆนะคะ เช่นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ขาวมหาสิทธิโชติ ให้ประชาชนนะคะได้สักการะบูชาค่ะ สิ่งที่น่าสนใจของวัดศรัทธาธรรมนี้นะคะ คืออุโบสถหลังไม้สักทองฝังมุกแท้ ซึ่งเป็นรูปเรือสำเภาลายรดน้ำแห่งเดียวในประเทศไทย โดยฐานของอุโบสถนะคะ นั้นเป็นปูนโค้งทรงสำเภาค่ะ ภายในพระอุโบสถทำด้วยไม้สักทอง ผนังฝังมุกทั้งด้านในและด้านนอก ลวดลายมีความละเอียด งดงามมากๆค่ะ แสดงถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติและรามเกียรติ์ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปถวายผ้าไตรค่ะ พร้อมกับทำบุญกระเบื้องนะคะ นำบุญมาฝากเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบเรื่องตัวเลขนะคะ หรือเสี่ยงโชคนะคะ ที่นี่ต้นตะเคียนใหญ่มากค่ะ ลองแวะมาดูนะคะ ก่อนเดินทางกลับนะคะ เราก็แวะอุดหนุนผลิตภัณฑ์นะคะ ของกลุ่มแม่บ้านในชุมชนที่ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ทำกะละแมรามันสูตรโบราณค่ะ ห่อละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ถ้าเกิดใครมาที่วัดศรัทธาธรรมนะคะ เจี๊ยบแนะนำเลยกะละแม ของรามันนะคะ อร่อยมากซึ่งเจี๊ยบแบบปกตินะคะ จะไม่ค่อยชอบกินกะละแมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอได้ชิมของของกะละแมรามันนี้ไปนะคะ บอกว่าอร่อยมากๆเลย แล้วก็ไม่หวานด้วยนะคะ ส่วนผสมก็คือเอ่อมีกะทิ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ แล้วก็แป้งอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะ กะละแมรามันนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองเลยค่ะ เยอะนะคะ เนี่ยวัสดุที่เขาใช้ห่อ คือแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็แกะออกมา เดี๋ยวแกะแล้วก็ทำทานให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะทานกัน อืม แกะออกมาแล้วค่ะ อืม อร่อยมากๆ ขอแนะนำเลยกะละแมรามันค่ะ อร่อยมากๆเลย ห่อละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็เขาทำกันสดๆใหม่ๆทุกวันเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เจ๊ไปก็คือกำลังกวนอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาถามคนขับ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ